เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ มาอีกแล้วนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ก็มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่เดิมนะคะ ถนนเสรีไทย ซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรี วันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่สาขา1นะคะ สาขาสำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอนำเสนอรถ ผ่อนถูกๆ เงินเดือน 15,000 บาท ซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ คันนี้มีคำตอบให้แน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนอยากได้รถสภาพสวยเกรด A นะคะ ฟรีดาวน์ นะคะ สภาพเดิมทั้งคัน ป้ายแดงมือเดียว เจ้าของเดิมใช้มือเดียวนะคะ คันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2014 เกียร์แมนนวลนะคะ ไมล์วิ่ง 60,000 กว่ากิโลเมตร รถเดิมนะคะ เป็นตัว 2.4E TRD Sport Trevo นะคะ สวยสภาพเดิมขนาดนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าคลิปนี้แล้วนะคะ ก็รีบตัดสินใจเลยเพราะว่ารถมีคันเดียวนะคะ ในราคา 415,000 บาทเท่านั้นนะคะ 415,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 7,000 นิดๆเท่านั้นเอง นะคะ ตัวนี้นะคะซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำแล้วก็ไม่ต้องควักเงินในกระเป๋ามาเช่าซื้อนั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นชุดแต่ง TRD รอบคัน แต่งจากโรงงาน แต่งจากรุ่น TRD Sport Trevo มานะคะ เดิมๆเลยนะคะ ปี 2014 2.4E นะคะ เกียร์แมนนวลไมล์วิ่ง 60,000 กิโล แค่นี้นะคะ keyword แค่นี้นะคะ อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นได้ไวขึ้นแน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้านะคะ ไปดูสภาพความสวยความเดิม รถคันนี้ว่าน่าสนใจขนาดไหน น่าลงทุนหรือไม่นะคะ กับการที่จะออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินนะคะจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน อันดับแรกนะคะ ด้านหน้าก็จะได้ไปในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์นะคะ โคมไฟเดิมๆ อาจจะมีรอยเหลืองคราบเหลืองนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เราขัดให้ลูกค้าได้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของไฟตัดหมอกติดสเกิร์ตรอบคัน สวยมากๆนะคะ เพราะว่าสเกิร์ตตัวนี้นะคะ เป็นสเกิร์ตติดตั้งมาจากโรงงานเป็นสเกิร์ตเฉพาะรุ่นของ TRD นะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นกระจังด้านกระจังสีรมดำนะคะ ซึ่งเป็นโฉมหน้าแชมป์นะคะ สวยจริงๆ รถคันนี้สภาพไม่ช้ำไม่ช้ำเลยนะคะ เดิมๆทั้งคันไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยคันนี้นะคะ ใครที่เป็น FC ตัวเตี้ยของ Revo นะคะ คันนี้นะคะ วัยรุ่นก็สามารถเช่าซื้อได้คนเดียวนะคะสำหรับคนที่วัยรุ่นชอบแต่งซิ่งๆนะเอาไปใส่แม็กนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วแต่ต้องการเลยนะคะ แต่ว่ารับประกันว่าคุ้มแน่นอนเพราะว่ารถสภาพเดิม ตรงสเกิร์ตด้านข้างนะคะ อาจจะมีรอยขูดนิดนึงตัวนี้นะคะ แค่ขัดก็น่าจะทำความสะอาดได้แล้วนะคะตรงนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่ารถมือสองเนาะอาจจะมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ถึง body โครงสร้างไม่มีผลกับการขับขี่แน่นอนสำหรับรอยขูดเล็กๆน้อยๆแค่นี้เนาะแล้วก็ในส่วนของล้ออันนี้บอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำการทำความสะอาดยังไม่ได้ชงเพราะว่ารถสภาพเพิ่งเข้า นะคะส่วนลายแม็กตัวนี้นะคะของ TRD ของเขาจะเป็นเฉพาะเลยก็คือลายนะคะก็จะเป็นลายสีเงินเมทัลลิกกับสีดำตัดกันสกรู6รูนะคะแล้วก็โลโก้ TRD นะคะตัวนี้ได้ยางดันลอปนะคะได้ยางดันลอป ขอบ 15นะคะแม็กขอบ15มาพร้อมยางปี 2019 นะคะดอกยางนะคะปี 2019 นะคะถ้าลูกค้าบอกว่าอยากเปลี่ยนให้อันนี้เดี๋ยวจะดูแลให้เป็นกรณีพิเศษนะคะอันนี้คือสภาพใต้ซุ้มล้ออาจจะมีฝุ่นรอยโคลนเกาะมาบ้างเพราะว่ารถสภาพเพิ่งใช้งาน ขอโทษทีรถสภาพยังไม่ได้ทำความสะอาดแล้วก็ส่วนสเกิร์ตนะคะก็ติดไปเลยรอบคันสเกิร์ตนี่นะคะไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องอะไรมากมายเลยนะคะเพราะว่าเป็นสเกิร์ตที่เขาติดตั้งมาโดยเฉพาะรุ่นซึ่งนะคะการันตีความปลอดภัยนะคะแล้วก็ความเดิมของตัวรถอย่างแน่นอน สภาพนะคะสภาพของ กระจกมองข้างนะคะลูกค้า สภาพของกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยพับอัตโนมัติไฟฟ้าพร้อมสัญลักษณ์คำว่าไฮลักซ์นะคะกันศาสตร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วรอให้ทางจ๊ะจ๋านะคะล้างชงทำความสะอาดขัดสีฉวีวรรณให้อีกนิดนึงรับรองได้รถสวยคุณภาพเกรด A อย่างที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ตั้งใจได้เลยนะคะสังเกตนะคะลูกค้าสเกิร์ตที่ติดมาตั้งมาจากโรงงานนี้เลยนะคะก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า TRD Sportivo นะคะซึ่งเป็นของเดิมมาจากโรงงาน ล้อด้านหลังก็สภาพสมบูรณ์แบบแม็กนะคะทั้ง4ล้อจะไม่มีรอยขูดรอยแตกรอยร้าวเลย แค่นี้นะคะก็สามารถบ่งบอกได้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษาดีมาก ใช้งานทนุถนอมเพราะว่าไมล์วิ่งแค่ 60,000 เป็นรถปี 2016 สังเกตง่ายๆขนาดยางปี 19 นะคะเหมือนรถจอดมากกว่านะคะสภาพรถน่าจะจอดมากกว่าเลยนะคะลูกค้าเพราะว่ารถจะไม่ค่อยได้วิ่งนะคะไมล์แค่ 60,000 สำหรับรถปี 14 จ๊ะจ๋าถือว่าน้อยมากๆน่าลงทุนจริงๆสำหรับรถคันนี้ ส่วนสติกเกอร์นะคะ สัญลักษณ์ข้างประตูนะคะคำว่า TRD Sport Trevo ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดง สีดำตัดกัน แล้วก็มีสีขาวปนนิดนึงนะคะทำให้ดูลงตัวและสวยไม่ซ้ำใครนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ มาเป็นแบบเหลี่ยมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟถอย ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ยังเป็นหลอดไส้นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ท้ายกระบะนะคะ มีคำว่าสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ สติกเกอร์ตัวนี้เดี๋ยวเราลอกออกแล้วทำความสะอาดขัดให้นะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ กันชนนะคะก็เป็นสเกิร์ตนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีรอยรั่วนะคะ รอยร้าวแน่นอนนะคะ ส่วนทะเบียนตัวนี้นะคะ1ทพเท่าถอฐาน 1069 ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ แล้วก็ดวงไฟตาที่ 3 พร้อมที่เปิดประตูแบบโครเมียมนะคะ สวยมากๆนะคะ โอ้โห ทั้งรีวิวแล้วก็เสียงฝนฟ้าคำรามนะคะมากๆเลย ช่วงนี้ใครที่ยังไม่มีรถใช้งาน ยังไม่มีรถขับนะคะ ต้องรีบๆแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระบะ liner นะคะ ลูกค้าก็จะมีสัญลักษณ์คำว่าโตโยต้านะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสังเกตเลยว่าข้างกระบะนะคะ ตรงที่ยึดนะคะ ตรงที่มัดสัมภาระนะคะ สภาพยังใหม่ๆนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย liner นี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ สภาพเดิมไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยร้าวนะน็อตฝาท้ายไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยแก้ไขนะคะ ดูง่ายๆนะคะ ลูกค้ารถโดนชนมาหรือไม่โดนชนมานะคะ สังเกตจากรอยเม็ดอาร์คแล้วก็น็อตนะคะ ทุกตัว ถ้าน็อตมีรอยขยับหรือเม็ดอาร์คมีรอยพ่นสีโป๊สี แสดงว่ารถคันนั้นโดนมาแน่นอน แต่ที่จ๊ะจ๋ารีวิวนะคะ รับประกันว่าเดิมทั้งคันนะคะ เดิมทั้งคัน ไม่มีการแก้ไขดัดแปลง ไม่มีการชน ไม่มีการพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำค่ะ การันตี 100% นะคะอ่ะเราดูภายนอกกันแล้วนะคะ เราไปดูภายในนะคะ ภายในโอ้โห ได้กุญแจด้วย 2 ดอกเด้อนะคะ ได้กุญแจมาด้วย 2 ดอกนะคะสำหรับมีสำรองให้ด้วยเป็น 3 ดอกนะคะ ตัวนี้ได้มาพร้อมกับตัวรถ คุ้มจริงๆ ลูกค้านะคะ ชั่วโมงนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ ชั่วโมงนี้พลาดไม่ได้เลยจริงๆ กับรถคันนี้นะคะ กับ Vigo นะคะ ปี 14 2.4 E Sport TRD TRD Sport Trevo นะคะ โอ้โห สภาพรถภายในนะคะ ขนาดจ๊ะจ๋ารีวิวเองยังดักใช้งานเองเลยนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ ตรงนี้มาดูในส่วนของแผงประตูนะคะ แผงประตูนี่เลย ตรงนี้สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ จะมีเฉพาะรุ่นเท่านั้น จะมีเฉพาะรุ่นเท่านั้น เพราะว่านะคะเป็นของแผงประตูที่ติดจากโรงงานก็จะเป็นลาย Kevlar ช่วงนั้นปี 14 ลาย Kevlar กำลังดัง ๆ นะคะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าดีจริง ๆ คุ้มจริง ๆ ปุ่มเซ็นทรัลล็อก ปุ่มล็อกกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า แล้วก็ตัดกับ Kevlar ไปอีกนะคะ สวยมากๆนะคะ สภาพรถไม่ช้ำแผงประตูสภาพเดิมๆ ไม่มีรอยแก้ไข ไม่มีรอยดัดแปลงมานะคะ มาดูในส่วนของด้านพวงมาลัยกันนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ พวงมาลัยสภาพเดิมๆ ไม่มีรอยชำรุด ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขี้กากเลยนะคะบ่งบอกได้เลยว่าโอ้โห จ๊ะจ๋าไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาพูดว่ารถคันนี้คุ้มจริงๆ รีบเลยนะคะ ใครว่ารอพร้อมอีกสิ้นปีไม่ต้องรอนะคะ รีบตัดสินใจโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็รีบจัดไฟแนนซ์จองจัดไฟแนนซ์ได้เลย เพราะว่าเซลล์มี 40 คน รถราคานี้สภาพนี้นะคะ รุ่นนี้มีคันเดียวที่เพชรยนต์เท่านั้นณตอนนี้นะคะอ่ะมาดูก่อนนะคะในส่วนของ คอนโซลด้านหน้านะคะคอนโซลด้านหน้าแบบนี้เจ้าของเดิมไม่ได้แต่งเอง ก็เหมือนเดิมที่บอกว่าเป็นเฉพาะรุ่น TRD นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแล้วก็เชื่อมเครื่องเล่นวิทยุ FM นะคะแล้วก็คอนโซลตรงกลางเนี่ยก็จะตกแต่งมาด้วยลาย Kevlar สีดำตัดกันนะคะแล้วก็มาในส่วนของแอร์แบบอนาล็อกแต่ยังไม่ได้เป็นอัตโนมัตินะมาพร้อมคอนโซลเกียร์ลูกค้าขานะคะดูสภาพคอนโซลเกียร์ค่อนข้างจะใหม่และก็ยังไม่ได้ชำรุดอะไรเลยนะคะไม่ชำรุดใดๆเลยนะคะรวมมาถึงในส่วนของสภาพของเบาะนะคะ เบาะก็เป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานโดยนะคะจะมีการนะคะสลักหรือว่าเย็บนะคะเป็นโลโก้ TRD พร้อมตัดด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะด้านหลังของเบาะจะเป็นลาย Kevlar ด้านหน้าจะเป็นหนังสีดำนะคะเดินด้วยด้ายตะเข็บสีแดงนะคะสวยเดิมจริงๆนะคะน่าใช้งานคุ้มค่ามากๆเลยนะคะรถไม่ช้ำรถไม่ช้ำจริงๆนะคะรวมมาถึงแคปด้านหลังนะคะสภาพนะคะแทบจะไม่มีรอยนั่งเลย นะคะอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะคะน้องจ๊ะจ๋า ท้าให้ลูกค้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะคะอันนี้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวตามสภาพรีวิวตามที่เห็นเพราะว่าสภาพรถคันนี้ลูกค้ากับน้องจ๊ะจ๋าเห็นพร้อมกันนะคะน้องจ๊ะจ๋าเห็นมาจอดปุ๊บนะคะรีบรีวิวนะคะให้ลูกค้าดูตอนนี้เลยนะคะสภาพน็อตทุกตัวนะคะอันนี้ให้ดูกันชัดๆนะคะนี่แผงประตูแคปด้านหลังนะคะฝั่งคนขับนะคะสภาพสวยเดิมน่าใช้งานมากนะคะคลิปนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าจะอัปโหลดนะคะเวลานะคะประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะ รีวิวไว้วันที่ 18นะคะเดือนกันยายนนะคะช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะ ถ้าคลิปน้องจ๊ะจ๋าเด้งไปนะคะใน เครื่องหรือว่าขึ้นนะคะในไทม์หรือว่าขึ้นฟีดนะคะก็รีบโทรเข้ามาเลยอาจจะเป็นรุ่นที่ตามหาอยู่สีที่ตามหาอยู่แล้วก็ในเรทราคาผ่อนที่สามารถผ่อนไหวไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้ใช้เงินออกรถนะคะตัวนี้ก็สามารถโทรมาคุยได้นะคะ อ่ะมาดูในส่วนของ ห้อง มาดูในส่วนของฝั่งด้านข้างคนขับนะคะ จะให้ดูกันทุกซอกทุกมุมไปเลยแล้วกันเนาะอันนี้แผงประตูฝั่งข้างคนขับนะคะ ลูกค้านะคะ ฝั่งข้างคนขับนะคะ ก็สภาพเดิมๆนะคะ แผงประตูนี่เลยเราทำความสะอาดอีกนิดนึงนะ รับรองรับประกันกริบแน่นอนนะคะ ราคา 415,000 บาท ขอย้ำ 415,000 บาท ผ่อน 7,000 นิดๆนะคะ เริ่มต้นเงินเดือน 15,000 บาท เช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องขามค่ะ อันนี้ก็เป็นเบาะในส่วนของด้านข้างคนขับนะจ๊ะ เราดูภายนอกภายในกันหมดแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋ารีวิวไม่ครบตรงไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาให้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวเฉพาะจุดให้ดูได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ว่าคันนี้ไมล์60,000นะคะ สภาพเครื่องยนต์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกัน เรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ กับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ กับไมล์วิ่ง 60,000 ก็เหมือนเดิมที่จ๊ะจ๋าพูดเลยคานเนี่ยเดิมแน่นอนนี่เลย สัญลักษณ์ตาปั๊มนะคะ อาโค้ดนะคะ number นะคะ ที่ปั๊มมาจากโรงงานยังอยู่น็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยคายนะคะ ตรงนี้อาจจะมีมาบ้าง อาจจะมีรอยเปลี่ยนโคมไฟบ้างนิดนึงธรรมดานะคะ นี่เลยน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยคายนะคะ นี่คือสภาพเครื่องยนต์รอทำความสะอาดรอล้างนะคะ ล้างสีอัดฉีดนะคะ รับรองได้เครื่องยนต์ใหม่กว่านี้แน่นอน แบตเตอรี่ถ้าเก่าไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าดูแลให้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ก็นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ เครื่องยนต์แน่นๆหนึบๆอยู่เลยนะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทให้ดู กันให้ดูเครื่องยนต์นะคะ สภาพไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เลย สภาพสวยเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ฝากระโปรงฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ อาจจะมีคราบฝุ่นคราบขี้เกลือบ้างตามอายุการใช้งาน แต่ว่าทำความสะอาดได้นะคะ ฝากระโปรงสภาพเดิมๆนะคะน็อต เขาเรียกอะไร คำเตือนระบบปรับอากาศนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานยังอยู่ รอยฝากระโปรงเม็ดอาร์คไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สี เดิมทั้งคันอ่ะเดี๋ยว จ๊ะจ๋าจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะ พร้อมๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋านะคะทำคลิปด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ให้พลาดโอกาสที่จะได้รีวิวรถ ให้ดูพร้อมๆกัน อันนี้คือน้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะคะ ไมล์65,834 กิโลเมตร อันนี้เป็นไมล์แท้ ไมล์เดิมไม่ได้ผ่านการกรอไมล์นะคะอ่ะฟังเครื่องยนต์กันชัดๆ อันนี้คือสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เสียงเครื่องยนต์เดิมๆเลย อันนี้น้องจ๊ะจ๋านะคะ ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ ในการรีวิวนะคะ ก็คือใช้โทรศัพท์แล้วก็ใช้ไมค์สดกล้องสดไปเลย ไม่มีการปรับแสงปรับเสียงแต่อย่างใดเลย ได้ยินกันชัดๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ใครสนใจเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วก็ชื่นชอบในแบรนด์นี้โฉมนี้นะคะ ปี 2014 กับราคา 415,000 บาท ไมล์วิ่ง 65,000 นะคะ รีบโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้ที่เบอร์ 094-298-7766 นะคะ เบอร์สายตรงนะคะ ต่อตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ พร้อมรับสายรอรับสายลูกค้าเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับกดไลค์กดแชร์ให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ